风吹过高山与大海，推江水奔涌向未来。
衣柜我想要千里外，也不懂的梦一同盛开。
นี่ฮาวนะครับต้อนรับเข้าสู่หางโจเกมนะครับพร้อมกับเสื้อ และก็หมวกปูนยาแนวตาจระเข้นะครับ ตอนนี้ลีหมิงอยู่ในห้องพักข้างหลังของลีหมิงเนี่ยเป็นแบดมินตัน ประเภททีมหญิงนะครับซึ่ง เกาหลีใต้ชิงกับจีนแล้วก็ตอนนี้เกาหลีใต้ชนะไปสองคู่ละถ้าคู่นี้เก็บได้ก็จะคว้าเหรียญทองทันทีนะครับถือว่า หยาม สาวจีน กองเชียร์แล้วก็เจ้าภาพจีนเลยนะครับเดี๋ยวรอดูแล้วกัน วันนี้เดี๋ยวลีหมิงจะพูดถึงเรื่องของ นะฮะมวยนะครับซึ่งโอ้โหวันนี้ ถือว่าเป็นมวยหญิงของเราเนี่ยนะครับลงต่อยถึง สี่รุ่นนะครับนะ มวยหญิงสี่รุ่นมวยชายสองรุ่น ความสำคัญของการแข่งขันในวันนี้ก็คือนะครับ ชายเนี่ยเป็นรอบ แปดคนซึ่งหมายถึงชิงเหรียญทองแดงนะครับแต่มวยหญิงนะครับหนึ่งรุ่นนะครับก็จะเป็นนะครับการ ตัดเชือกนะครับคือจุฑามาศนะฮะในรุ่นห้าสิบกิโลกรัมเป็นรอบรองเขาได้ไปโอลิมปิกเกมแล้วนะครับ ขณะที่นะครับอีกสามรุ่นนะครับนะฮะก็ห้าสิบเจ็ดกิโลกรัมพรทิพย์บัวป่าเนี่ย ก็ถ้าชนะ ก็จะได้ไปนะฮะ แล้วก็รุ่นหกสิบกิโลกรัมธนธนัญญาสมนึกนะฮะก็จะได้ไป นะครับ แต่ว่า แจ่มจันทร์นะครับ ต้อง เอ่อเอาสองรุ่นคือเข้าใจง่ายๆแล้วกันมวยหญิงอ่ะหกรุ่น สี่รุ่นเล็กสี่รุ่นแรกเนี่ย เอาไปสี่คนนะครับ ส่วนรุ่นสองรุ่นใหญ่นะครับก็คือรุ่นหกสิบหกกิโลกรัมกับเจ็ดสิบห้ากิโลกรัม นะครับ ของเราหกสิบหกนี่ก็จะมีแจ่มจันทร์สุวรรณเพ็งแล้วก็ เจ้าใบสนนะครับ นะเป็นรุ่นเจ็ดสิบห้ากิโลกรัมเนี่ยจะเอารุ่นละสองคนนะเข้าใจกันแล้วนี้ครับเดี๋ยว ก็เราจะได้มาฟังวิเคราะห์กันเลยนะครับวันนี้เนี่ยเวลาประเทศไทยนะครับ สิบสามนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับถ้าเวลาในจีนก็บวกไปหนึ่งชั่วโมงนะครับ สิบสี่จุดสามศูนย์ เข้าใจตรงนี้ดีมิงเจ้าเวลาประเทศไทยนะครับ อ่ะวันนี้ก็ใน รุ่น ห้าสิบเจ็ด กิโลกรัมพรทิพย์บัวป่านะครับน้องจูนนะฮะอายุ ยี่สิบสอง ปีครับ ส่วนสูง หนึ่งร้อยหกสิบห้า เซนติเมตรนะครับอ่าก็เป็น World Ranking อันดับ สิบเจ็ด นะครับตอนในปัจจุบันแล้วก็เคยเป็นถึงระดับ Youth โอลิมปิกนะฮะนะแล้วก็ Youth เอเชียนะติดเหรียญมานะครับนะตอนนี้อายุ ยี่สิบสอง ปีนะครับยังสามารถพัฒนาได้ ทีนี้ จะมาเจอกับของแข็งเลยครับหลังจากรอบแรกเนี่ยนะครับ ก็เอาชนะเนปาลในรอบ สิบหก นะครับแล้วก็รอบนี้ก็จะเจอกับนักมวยไต้หวันครับคุณยู่ติงหลินนะฮะ ชื่อเล่นชื่อน้องติงนะชอบร้องเพลงอายุ ยี่สิบเจ็ด ปีสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า เซนติเมตรโอ้โหแสดงว่าสูงมากนะครับแต่ว่าเขาอาจจะมีปัญหาเรื่อง การทำน้ำหนักตัวก็ได้นะฮะชนะฟิลิปปินส์มา สี่ต่อหนึ่ง นะครับเขาขึ้นน้ำหนักมา จาก ห้าสิบสี่ กิโลกรัมมาต่อยในเวทที่ตัวเองยังไหวนะแต่ว่าก็คงน่าจะลดเยอะครับเพราะดูรูปร่างของเขาเนี่ย สูงนะฮะ ก็ เป็นดีกรี แชมป์โลก World Championship ที่ตุรกีเมื่อสองปีที่แล้วนะครับเราเป็นรองเยอะนะฮะวันนี้คู่นี้นะครับ แต่ว่าพรทิพย์ไปเก็บตัวฝึกซ้อมภายใต้การ โครงการสนับสนุน แผนการนะครับของสมาคมเนี่ยไปซ้อม สองประเทศเลยครับนะฮะ ทั้งชายหญิงเนี่ยไปคาซัคอุซเบย์แล้วก็กลับมาซ้อมต่อช่วงสุดท้ายที่เกาหลีแล้วเข้าหมู่บ้านนักกีฬา ที่หางโจวนะครับสมบูรณ์มากทุกคนได้การลงนวมได้ประสบการณ์ได้ความแข็งแกร่งสมาธิ สภาพร่างกายจิตใจเยี่ยมนะครับวันนี้เราเป็นรองแต่รอพลิกล็อกนะครับเข้าไปบด วงในนะฮะเพราะเล่นวงนอกโดนแน่นะครับแต่วงในก็กว่าจะฝ่าเข้าไปได้ก็ต้องต่อยให้ชัดๆแล้วครับทั้งล่างสลับบนนะฮะ อ่ะก็จะเป็นประสบการณ์ที่ดีของน้องจูนนะครับ คู่ต่อมานะครับก็จะเป็นในรุ่น หกสิบ กิโลกรัมนะครับรุ่นนี้ก็เหมือนที่เรียนแล้วครับ ชนะได้ไปโอลิมปิกเลยนะครับก็คือธนัญญาสมนึกน้องเนยนะครับ น้องเนยเนี่ยอายุ ยี่สิบสอง ปีเช่นเดียวกันโอ้โหยังทำได้อีกหลายเอเชียนเกมหลายโอลิมปิกเกมนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบหก เซนติเมตรนะครับเป็นเหรียญทองยูธโอลิมปิกเกมนะครับแล้วก็พัฒนาขึ้นมาตอนนี้เนี่ยก็ เป็นอันดับเก้านะครับของของรุ่นนี้นะครับ แล้วก็นะฮะ ผ่านนักมวย เอ่อ มานะครับทาจิกิสถานในรอบแรกแล้วก็รอบสองเนี่ย ก็ฟิลิปปินส์ก็ปรากฏว่ามีอาการบาดเจ็บไม่ได้มานะครับ จะเจอกับนักชกอินโดนะครับคุณอัสวาตินฮาซานานะครับซึ่งอายุ ยี่สิบห้า ปีสูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เซนติเมตรส่วนสูงใกล้เคียงกันนะครับ นักชกจากอินโดนีเซียอีเหนานะครับรอบแรกได้บายรอบสองชนะคูเวตนะครับนะก็เป็น ดีกรีเหรียญทองแดงชิงแชมป์เอเชียในปี สองพันสิบเก้า นะครับคู่นี้ชกกัน สิบสามนาฬิกาสี่สิบห้านาที เวลาที่เมืองไทยนะครับ เอ่อเคยเจอกันที่ภูเก็ต นะครับเราเนี่ยน้องเนยเคยชนะ ที เค โอ ในรายการรายการแข่งขัน Thailand Open International นะครับวันนี้ คู่นี้ค่อนข้างใสนะฮะได้ไปโอลิมปิกเกมคนที่สอง ตามเจ้าหวานไปนะครับนะ จากนั้นนะครับ คู่ที่สามครับเวลา สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาทีนะครับย้ำว่าเวลาที่จีนนะครับแจ่มจันทร์สุวรรณเพ็งบางคน ชื่อเล่นเขาชื่อบีนะแต่โค้ชหรือนัก นักมวยเขาเรียกแจ่มนะ อายุ ยี่สิบสาม ปีครับโอ้โหยังสามารถพัฒนาได้อย่างไม่หยุดยั้งนะครับ ก็เป็นมวยรุ่นใหญ่ขึ้นมา หกสิบหก กิโลกรัม รอบนี้เนี่ย ถ้าชนะได้แค่เหรียญทองแดงนะครับยังไม่ได้ไป ปารีสเกมนะครับ เธอสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เซนติเมตรนะครับ ก็สายลมอาดีดูแลประคบประงมนะครับ ก็ ในเส้นทางนะครับ ของเขานะครับก็ ตอนนี้นะครับได้ที่สอง World Championship ที่อินเดียแล้วก็ที่สาม ที่ตุรกีนะฮะอ่าก็ ผ่านรอบแรกมาชนะนักมวยอุซเบกิสถานสบายๆห้าต่อศูนย์แข็งแรงมากน้อง น้องแจ่มนะครับแต่ว่าวันนี้จะเจอกับ นักมวยแดนอารีดังนะครับสูจุนเสียน สูจุนเซียนนะฮะอ่าก็ ซูนะอ่าจอกเป็นจีนภาษาจีนนะนี่แปลมาจากภาษาอังกฤษนะครับก็เขาเป็น นักมวยสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตรนะครับสูงใกล้เคียงกันอายุ ยี่สิบห้า ปีนะครับชนะคะแนนญี่ปุ่นเข้ามาสู่รอบนี้นะครับก็ได้อันดับเก้า World Championship ที่ตุรกีนะฮะ เขาชก ตอนนั้นเนี่ยน้ำหนักเจ็ดสิบกิโลกรัมเพราะฉะนั้นก็ต้องลดน้ำหนักลงมานะครับอ่านะฮะ ก็ว่ากันว่านะครับ เอ่อเคยชนะมาละนะฮะอ่าก็เดี๋ยวรอดูครับ แต่ไม่ได้ต่อยจริงนะ เพราะว่าคุณวิจารณ์พลฤทธิ์บอกว่าลงนวมที่เกาหลีใต้เนี่ยเราดีกว่าเยอะนะเพราะฉะนั้น ก็ได้เหรียญไปทองแดงแต่ยังไม่ได้ไปโอลิมปิกเกมต้องอีกรอบหนึ่งแต่เอาชนะก่อนวันนี้ครับอย่าประมาท ทีนี้มารอบค่ำนะครับ เวลาที่ประเทศไทย สิบแปดนาฬิกานะฮะก็จะเป็นรุ่น ห้าสิบ กิโลกรัมเจ้าหวานจุฑามาศ รักสัตว์นะครับไม่ใช่รักษาสัตว์เหมือนสมชายสายลมที่บอกไว้ ดูหน้าตายังไม่แก่มากแต่เธอ สามสิบ ยังแจ๋วนะครับสูง หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ด เซนติเมตรนะครับนะรอบแรกเนี่ยชนะนักชกเหรียญทองแดงโอลิมปิกเกมจากญี่ปุ่นมา ห้าต่อศูนย์ นะครับ แล้วก็รอบสองชนะทาจิกิสถานนะครับเป็นอันดับสาม World Championship ที่รัสเซียในปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นเธอต่อย สี่สิบแปด กิโลกรัมนะครับ ก็ วันนี้มาเจอคู่ปรับเก่าครับคุณชารีนิกดาจากอินเดียนะครับก็รอบแรกชนะจีน ต่อมาชนะเกาหลีนะฮะโอ้โหแล้วก็ ต่อยนี่ดีมากนะครับฟอร์มสดเพราะว่าเป็นดีกรี แชมป์โลกนะครับนะ นะที่จอร์แดนนะครับอ่ะก็ เคยชนะเรามาแบบที่อินเดียนะเขาบอกว่าเที่ยวนั้นเนี่ย ต้อง แบบพอตัดสินแล้วเนี่ย มันจะมี เอ่อ advisor หรือการพิจารณาที่ไอบ้ากำหนดให้ว่าถ้าสูสีเนี่ย นะครับจะมีนักมวย สองเอ่อผู้ตัดสินอีกสองคนที่ คอยสังเกตการแล้วก็จะเป็นพวกที่บอกว่าจะต้อง ลงคะแนนด้วย ปรากฏว่าของเราตอนแรกชนะ ต้องลงสองครั้งนะสูสี ปรากฏว่าก็ได้อินเดียไปนะฮะก็วันนี้ของเราดีขึ้นมาครับแต่เป็นเกมที่สูสีมาก แล้วก็ทั้งคู่ได้ไปโอลิมปิกเกมก็จริงครับแต่วันนี้ใครชนะเนี่ย เข้าไป ชิงเหรียญทองนะครับเดี๋ยวรอดูครับวันนี้ก็ สูสีนะครับแต่พันตำรวจโทวิจารณ์พลฤทธิ์บอกว่า มั่นใจมาฮะมั่นใจ สามคู่นะเดี๋ยวรอดูนะครับส่วนอีกคู่หนึ่งเป็นรองนะครับนะ มาอีกสองคู่สุดท้ายนะครับที่เหลืออยู่ก็คือนักชกชายนะครับ ก็เวลา สิบเก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีตามเวลาประเทศไทยในรุ่น หกสิบสามจุดห้า กิโลกรัมเป็นรอบแปดมาเลยนะครับยกเว้นหวานนี่รอบรอง บรรจงนะครับก็ รอบแรกชนะอิหร่านนะครับรอบต่อมารอบสองชนะ อาร์ เอส ซี ยกสองปาเลสไตน์ครับ เป็นนักมวยวัยสามสิบปีครับสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสามเซนติเมตรนะครับ ก็เป็นแชมป์รายการ Thailand Open ที่ภูเก็ตตอนนั้นต่อยในพิกัดน้ำหนักหกสิบเก้ากิโลกรัมนะครับแล้วก็เป็นแชมป์ ซีเกมสองครั้งนะฮะ ก็งานนี้ นะครับ จะเจอนะครับกับนักมวยเกาหลีเหนือคุณโซแมนชอยนะครับ ซึ่งสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรสูงกว่าเรานะเป็นนักชกวัยยี่สิบหกปีนะครับ ก็เอาชนะญี่ปุ่นในรอบแรก สี่หนึ่ง นะฮะชนะเยเมน ห้าศูนย์ แล้วก็ชนะไต้หวันแบบ อาร์ เอส ซี ในยกที่สอง แต่ดีกรีก็ ยัง ไม่เท่าไหร่นะครับนะ ที่เอเชียนเกมที่อินโดก็ได้ตกรอบ สิบหก นะครับ เดี๋ยวรอดูนะครับว่า เรา จะผ่านได้หรือไม่บรรจงเป็นมวยฝีมือนะครับ ก็น่าจะผ่านนะฮะดูจาก ฝีมือที่ปราดเปรียวแล้วก็การฟิตซ้อมที่ดีของบรรจงนะครับมาคู่สุดท้ายครับ มวยถูกคู่คนดูถูกกายใจนะครับต่อย ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับวีรพลจงจอหอหลานสมจิตเจ้าของเหรียญทองโอลิมปิกเกมที่ปักกิ่งนะครับ รอบแรกเอาชนะ อาร์ เอส ซี นักมวยญี่ปุ่นแบบเหลือเชื่อครับต่อยหนักต่อยแน่นนะครับจะเจอกับนักมวยฟิลิปปินส์อูมามาเชลนะครับซึ่งรอบแรกชนะจีน ห้าศูนย์ ทั้งคู่เนี่ย แหมมาดีครับนั่งเครื่องบินมานะฮะสูสีครับ นะโค้ชตะวันมุ่งพิงกลางบอกแต่ก็ยังมั่นใจวีรพลนะครับแล้วก็บรรจงนะฮะ จะเข้าไป สู่รอบรองชนะเลิศคว้าเหรียญทองแดงมาให้ทีมหมัดไทยกองทัพนักกีฬาไทยอีกครั้งหนึ่งนะครับ โอเคก็จบกันสำหรับวันนี้นะครับอีกสักครู่ไม่กี่ชั่วโมงนับจากนี้นะครับเดี๋ยวลีหมิงก็จะมีไลฟ์สด ให้ดูด้วยโดยเฉพาะคู่สำคัญสำคัญแล้วก็ แสดงความยินดีกับบิวภูริพลบุญสอนนะครับหลังจากคว้าเหรียญเงิน วิ่งเมื่อร้อยเมตร เมื่อคืนเราก็ลุ้นกันครับนะกลับมาจากมวยเนี่ยนะครับก็โอ้โหเวลานี้เกือบต่ำกว่า เอ่อสิบวินาทีนะฮะแต่รายงานข่าวบอกว่าเขายังไม่รับรองการแข่งขันเพราะว่าลมแรงแต่จีนเขาวิ่งได้ เก้าจุดเก้าเจ็ด นะครับเรา สิบจุดศูนย์สอง แม่ เดี๋ยวรอดูครับจะต้องพัฒนาได้อีกอย่างไม่หยุดยั้งและบิวเนี่ยนะครับ จะลงแข่งขันครับ เอ่อสองร้อยเมตรซึ่งเขาหวังมากกว่าร้อยเมตรนะครับนะฮะแล้วก็สี่คูณร้อยนะฮะเดี๋ยวรอดูนะครับ หางโจวโอลิมปิกสปอร์ตเซ็นเตอร์นะครับ สเตเดียมนะเดี๋ยวรอดูครับ ได้รุนแน่แล้วก็เหรียญเงินของภูริพลบุญสอนถือเป็นเหรียญเงินในรอบ ยี่สิบห้า ปีของเอเชียนเกมของเอ่อวิ่งรมกดระยะ ร้อยเมตรชายนะครับอ่า เดี๋ยวรุ้นกันครับวันนี้อาจจะยังไม่มีทองมาฝากแต่การแข่งขันมันก็เข้มข้นขึ้นเป็นลำดับนะครับ วันนี้เป็นวันที่ คนเกษียณอายุเนี่ยจะรู้สึกเหงานะฮะบางคนเนี่ยลืมยังนึกว่าทำงานครับนะฮะแต่งตัวไปทำงานอ้าว นี่มันวันอาทิตย์ใช่ไหม <laughs> หลี่หมิงก็หลงวันหลงคืนแล้วนะครับ นะเดี๋ยวจะกลับกรุงเทพแล้วนะฮะวันพุธกลางคืนบินกลับนะครับขอได้รับความขอบคุณจากผู้ชายหน้าตาดีหลี่หมิงเมืองไทยขอบคุณปูนยาแนวตาจระเข้ คุณสุภพงษ์เพชรสุด บอสจุ๊บเพื่อนรักของหลี่หมิงนะครับ ปูนปูนใจเจียนเดี๋ยวติดตามช่อง YouTube รายงานสดมวย นะการสัมภาษณ์ต่างๆนานานะครับสวัสดีครับเอาละครับ ทีมเกาหลีใต้ครับ ปราบจีนคว้าเหรียญทองไปได้แล้วนะครับทีมแบดมินตันหญิงครับทีมหญิงนะฮะเดี๋ยวดูทีมชายต่อนะครับ อยากจะเห็น วิวกุรุวิทยศาสตร์หรือบาสกับปอป้อคว้าเหรียญทองให้กับ กองทัพนักกีฬาไทยนะครับ